พี่น้องมาจอบเบิ่งเด็กน้อยสอนหนังสือสอนพิเศษกัน
เหงือก
ลูกสาวพี่โบสอนการบ้านน้อง ถ้าแม่ดูมันจะดูกล้อง แอบแอบจอบเบิ่งกับน้องสอนหนังสือกัน
Shoulder เอ้ยไหล่
เยอะ
สะดือ knee
เ
เอว waist
ยอะ
สะโพก
ลมเย็นสบายจ้ะพี่น้อง ลมเย็นสบายพี่น้องกำลังสอนการบ้าน
ก้นภาษาจีนพูดว่า 屁股 มันอ่านว่าพี่กู ก้นภาษาอังกฤษ bottom bottom
เมื่อถึง
ภาษาจีน屁股ใช่ไหมว่างั้น ภาษาจีน
เรียก
หนวดเครามัดค่ะ
หัวเข่ามัดเหล็ก
ส้นสูงแทน
ต้นสูงแขน
ข้อศอก elbow
เรียก
มือซ้าย left hand มือซ้าย left hand
มือซ้ายเล่น
มือขวา right hand
มือซ้ายและ
ความ ขวามือ palm
อย่าความ
palm หลังมือ hand back
เรามือโอ้ย
ขา
เธอเลือก
น่อง
ลูกฟัง
เท้า ข้อเท้า ankle
ถ้าแอน
ก้านคอ neck
เอาแต่
รัดมือ wrist ท้อง belly
ที่สุด
ซี่โครง rib
โคงเรีย
หัวกะโหลก
ก็กระดูก
cranium
เขาเรียกเนี่ย
กระดูก bone
กระดูกโบ
คอหอย
คอหอย
แฟล
เฟรี
กล่องเสียงลัส
เฟรี
เลือดบัตไซ
พบเลือดวัดไซ
เลือดบัต
เลือดอะ
ผิวหนัง skin
ที่หนังสเกีย
กล้ามเนื้อ muscle
กล้ามเนื้อ การติดต่อไป
เนี่ย
ดูดู
ภาษาอังกฤษภาษาจีน science
ดูไป
Japan ภาษาญี่ปุ่น Japan
ไปแล้วค่ะ มีเช่น
ภาษาเกาเกาหลี
โคเรีย
ภาษาเยอรมัน German
พอเป็นสามีเลย
คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ แป้งเรียน ที่หน่อย
Biology
ว่าเออ
คณิตศาสตร์ Math
คนฉลาดเกิด
ภูมิศาสตร์
บ้าน
Geography
โอ้บ้าน
สอนจักสิได้ส่ำใดแต่ก็ดีกว่าบ่สอนพี่น้องบ่มีเงินสอนเพื่อนให้ลูกส่งลูกเรียนพิเศษ ขอบคุณพี่สาวนะที่ช่วยสอนพิเศษให้น้อง พี่ปห้าน้องปปหนึ่งพ่อสอนการบ้านน้องได้
ต่อไปกีฬา ภาษาอังกฤษ sport
สปอร์ต
กอล์ฟกอล์ฟ กอล์ฟนั่นแหละมันก็อ่านว่ากอล์ฟ แบดมินตันแบดมิน
เรมีไข่เรฟี
ฟุตบอล
ฟุตบอลฟูดฟูด
เทนนิสเทนนิส
เทนนิสเทน
รักบี้รักบี้
ลาวีลาวี
ปิงปองเอ้ยปิงปอง ปิงปองอ่านว่า table tennis แฮนด์บอลอ่านว่าแฮนด์บอล
แฮนด์บอลเอา
วอลเลย์บอล
ว่าแล้ว
ดำน้ำ diving
น้ำน้ำเรือเรือเรือ
คริกเก็ตคริกเก็ต
คิดเก็บคิดเก็บ
ตะกร้อ tug of
กดถ้าขว
คาราเต้คาราเต้
คาราขีคาราขี
ยูโดยูยูยูโด
ยูดูยูเดดูดู
ยิงธนู archery
ยุงชนูอะไรสนี
ยิงปืน shooting
ยิงปืนรีพิง
พายเรือยาคายักคาคายักคาเออ
พายเรือขายักษ์
คายัก
พายเรือหางยาว
ขอบคุณทุกกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe
พายเรือกรรเชียงรัก
พายเรือหางยาว
เป็นกำลังใจให้พี่สอนน้องนะคะทุกคน
คือว่าพายเรือกรรเชียง
พ่ออ่านออกเขียนได้ค่ะ อ่านหนังสือพ่ออ่านน้องได้
สเก็ตน้ำแข็งไอซ์สเก็ต
ได้ส่ำใดก็เอาเนาะลูกชาวนาเฮา
เก็บน้ำแข็งอ่านว่าใคร
เมื่อใดถึงสิบสองล้านค่อยว่ากันใหม่ขอบคุณทุกกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe แม่โบต้าด้วยนะคะ
แข่งขี่ม้าอ่านว่า horse racing
เอาคลิปพี่สอนน้องมาให้พี่น้องเบิ่ง
เอาละ คอนหิมะ
ปิดเทอมกับไปเรียนพิเศษนะพี่น้องเอ้ย
แข่งรถอ่านว่ามอเตอร์สปอร์ต
ถือเลขนะเด้อสาธุขอบคุณทุกคนนะคะบ๊ายบาย
แข่งขี่จักรยานอ่านว่า cycling
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กด
แข่งขี่จักรยาน
เพื่อเปิดการมองเห็นให้แม่โบต้าทักทายพูดคุยมานะคะ
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ